สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมซีดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ครับ ชื่อจริงผมชื่อว่าพริษฐ์ จันทอุตสาครับ
แต่ผมจะต้องแนะนำตัวก่อนครับ
ผมไปเล่นกันครับ
สวัสดีครับ เราจะมาเล่นเกม ขโมยของ ถ้ามันจะ
เล่นเซิร์ฟ NPC ครับ
เราไปกันเลยครับไป เฮ้ย เนี่ยโทรศัพท์
ซีดครับพีซีดครับ พูดผิดครับ เป็นไงเลยครับ
อ้าว
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอคุยกับน้องผมกันครับ เดี๋ยวให้หน้าจอมากันครับ
เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้เป็นปืน
แป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นคลิปต่อๆไปเลยนะครับ เปิดเสียงได้ไหม โอ้โห ของเยอะแยะเลยครับ อ่านมาก็มีครับ ดูครับ มันจะมีอะไรบ้างครับ มันจะมีเพชรอยู่นะครับ แล้วตอนนั้นผมเล่นเจอเพชร3หรือ2อันนี่แหละครับ หรือ3อันครับ โคตรโชคดีครับ เนี่ยครับ อยู่ บ้านลาวาหลังนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเขาเรียกชื่อบ้านว่าอะไร ผมเลยพูดแบบนี้ครับ อุ๊ย นี่ไงครับ เจอแล้วครับ เจอชุดเกราะมาด้วยครับ เช่นเจอครับ เนี่ยโคตรโชคดีครับ ทุกคนมาลองเล่นได้นะครับ เดี๋ยวถ้าถึง10ไลค์ผมจะเล่นเกมยิงปืนนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคน
ไม่เจอ
เคยเล่น
ดู
ยังครับ
มันจะข้ามไปมาเพิ่งเจอ
เมื่อกี้คุยกับพี่ผมเฉยๆ เนี่ย น้องผมไปกดกระดิ่งเฉยๆครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ หรือใครก็ไม่รู้ครับไปจับครับ น่าจะเป็นเพื่อน นี่ครับแป๊บเดียวจับได้แล้วครับ ฮิฮ่า อันนี้ผมไม่ได้โปรโกงอะไรเลยครับ ผมมีเชือก โอ้ เกือบตกน้ำครับ เดี๋ยวผมจะไป เข้าเหมืองครับ จำได้มันมีเหมืองอยู่ครับ เนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ ลึกมากเลยครับ เหล็กโคตรเยอะเลยครับ แต่ผมไม่เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปเองเลยนะครับ ติดอะไรครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับเมื่อกี้ เสียงซอมบี้ครับ ได้ดูไหมครับ เพื่อนผม ชื่อทิติวุฒิละอเอี่ยมครับ ถ้าใครยังไม่ดูไปดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์ ของเพื่อนผมด้วยนะครับ ใช่เหมืองนี้ไหมครับ ไม่ใช่ครับ อีกเหมืองหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ครับ ผมหน้าแตกเลยครับ ไม่ใช่ครับ ตรงไหนครับ ตรงนี้ไม่ใช่นี่ อ้าว แล้วผมอยากขึ้นไปยังไงครับ เอาผมมีที่ขุดอยู่ครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ แต่เวอร์ชันของเพื่อนผมมันไม่ใช่เวอร์ชันแบบผม ของเพื่อนผม 0.15.4 ครับ ตอนนั้นผมก็มีอยู่ครับ แต่ผมลบทิ้ง อันนี้มัน เวอร์ชัน 1.1.1.1 ครับ แล้วผมจะเอาไม้มาเยอะทำไมครับ สติ๊ก ไม้สติ๊ก ผมจะเอามาเยอะทำไมครับ อ้าว ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ และก็ฝากกดไลค์ของเพื่อนผมด้วยนะครับ แล้วผมจะเอา ที่คราฟมาทำไมครับ อยู่บ้านตรงพวกนี้มันก็มีนะครับ ห้องสมุดอ่ะ นี่ครับ บ้านหลังนี้ครับ เอาอะไรดีครับ ดาบเหล็กยังดีกว่าอะไรใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้โปรเลยครับ ขาดอีกอันเดียวเองครับ เนี่ย ฝากกดไลค์เพื่อนผมด้วย แล้วผมจะบ่นอะไรอย่างเงี้ย บ่นตั้งหลายรอบเลยครับ ถ้าถึง100ไลค์ ถ้าถึง100ไลค์ผมจะพาดูบ้านเพื่อน เฮ้ยไม่ดิ ถ้าถึง สัก60ไลค์ก็พอครับ จะพาไปดูบ้านเพื่อนครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับ หลังที่3ครับ แต่ท่านผู้ชมยังไม่รู้นะครับ ของผมอยู่ซอยเขาน้อยครับ สำหรับใครที่อยู่ซอยเขาน้อยก็ฝาก หน่อยนะครับ ว่าเขาอยู่หมู่บ้านอะไรครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใคร สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เฉยๆก็ได้ครับ ติดตามด้วยครับ ไปกันนะครับ บ๊ายบาย ฝากโชคดีนะครับ ดีจัง